สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ขอสักคม วันนี้สมพรนำเสนอแคปชั่น ท้องแล้วนะ เชิญรับฟังค่ะ เก้าเดือนนี้แยกไม่ออกแล้วนะ ระหว่างปวดท้องอึเฉยๆ หรือปวดท้องคลอด หาข้ออ้าง พูดคนเดียวได้แล้วนะ บอกไปว่า คุยกับลูกในท้อง ถือโอกาสทุกอย่างในชีวิต ให้กับฮอร์โมนคนท้อง ความสามารถพิเศษช่วงนี้ แค่หัวเราะ ก็ฉี่ราดแล้ว <laughs> ชุดที่ใส่แล้วดูเหมือนคนท้องเมื่อก่อน ตอนนี้ถึงเวลาเอามาใส่ได้แล้ว แอบสงสัยเหมือนกันว่า ผมร่วงนี้เป็นเพราะฮอร์โมนตอนท้อง หรือกินชูรสมากเกินไปนะ ตอนท้องอย่าถามว่าร้องไห้ทำไม นี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ฮอร์โมนล้วนๆ รอคลอดก็เหมือนกับรอรถเมล์ ไม่รู้ว่าจะมาเวลาไหน <laughs> มอบโล่ให้กับความหิวทุกชั่วโมง ให้กับลูกในท้อง เพื่อนสนิทช่วงท้องคือ ห้องน้ำ นอกจากจะฉลองที่ท้องแล้ว ยังฉลองให้กับความไม่มีประจำเดือนอีกหลายเดือน ใครมาลูบท้อง เก็บครั้งละร้อย ขอบคุณมากนะคะ ทุกการรับชมค่ะ